ดีครับผมชื่อ Monte อายุเกือบ9 ขวบแล้ว วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง สัตว์ใต้น้ำที่ฉลาดของผม จริงๆตัวนี้มันก็ไม่ใช่สัตว์ใต้น้ำมันเป็นตัวละครเป็นบอสของในเกมไมโอ ตัวนี้ชื่อว่าอิกกี้ มัน แล้วมัน จริงๆมันไม่ใช่สัตว์น้ำมันเป็นเหมือนบอสทั่วไปอ่ะที่มันกระโดดไปมาแล้วก็ยิงลูกไฟเหมือนปกติแล้วก็ ก็เลยเอาตัวใบพัดมาไว้ที่หางทำให้มันว่ายน้ำได้ มันปั่นไปได้เร็วเลย ทีนี้มันกระทามันตอนแรกไม่ได้วาดก็มาวาดทีหลัง ว่า อิกกี้มันฉลาดเพราะว่าที่มัน ดัน ให้อิกกี้มัน คิดเรื่อง ถ้าเป็นเรื่องซูเปอร์สตาร์มันมีไม่คิดให้แต่ว่าเรื่องดอกไม้ไฟอ่ะคิดเอง จะมีสองเรื่องเอาดอกไม้ไฟเป็นแบบถ้าไมเออร์ยิงลูกไฟไป เสร็จอีกกี้ก็ยิงมันกลับสมมติลูกไฟของไมเออร์มามันก็เด้งกลับสมมติไมเออร์ก็ ไมเออร์พลัง ยิงไฟของไมเออร์ก็หายไปอย่างนี้
ก็คือความสามารถของอิกกี้คืออะไรนะคะ
แต่ว่า คือ หมายถึงตัวนี้ใช่ไหม
ที่ความฉลาดที่ Monte บอก
มันคิดเร็ว คิดเร็วมาก ของในเกมไมเออร์มีอยู่เกมหนึ่งอะที่มันต้องขึ้นไปอยู่บน ถาดอันหนึ่งอะแล้วก็มี เชนช็อปมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นหมาที่มัน ก็เห่าเหมือนกัน แต่มันขยื่นตัวถาดแล้วไปได้ แล้วอีกกี้ก็ต้องแบบ คิดไปแล้วว่ามันจะต้องไปทางไหนเพื่อหลบไมเออร์เพื่อให้ ไม่เหยียบไม่ได้ เหมือนแบบถ้ามันจะมาทางนี้ก็ให้แบบ พอไมเออร์ก็จะกระโดดมาเหยียบก็ลงอะไรเงี้ย
ก็คือความฉลาดของเขาคือการคิดเร็ว
ใช่
แก้สถานการณ์เร็วอะไรอย่างนี้
ใช่
อืม
มันแก้สถานการณ์ได้เก่งมาก
แล้วเขาเอามาแก้สถานการณ์กับมาริโอเมื่อกี้เหรอคะตัว
ใช่
ดอกไม้ไฟ
ใช่
ซึ่งในมาริโอจริงๆไม่มี
ไม่มี มันไม่ได้ยิงไปมันก็ผ่านเลย
อืม ก็เลยเพิ่มความสามารถให้อิกกี้ตอนนี้
ใช่
ให้มีความฉลาดคิดไวแก้สถานการณ์ได้
ใช่เหมือนไอ้เบลเซอร์ก็จะแบบเอา เล่นเล่นไมโอสี่คนแล้วก็ยิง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 ก็ เบลเซอร์ก็ตายไปเลย <laughs> แบบไม่ต้องเหยียบหัวเลย
อือฮึ โอเคครับ
อืมก็น่าจะหมดแล้วนะก็บ๊ายบายสวัสดีครับ